วันนี้ป้าหนึ่งจะมาชวนทำสามเมนูอร่อยจากขนมปังแพไซส์มินิตัวขนมปังป้าใช้ยี่ห้อ Messy bake นะคะ ขนมปังยี่ห้อนี้ไม่มีสารกันเสียไม่มีไขมันทรานส์แล้วก็นุ่มมาก ป้าใช้ขนมปังไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส หนึ่งแพ็คมี สี่สิบแปด ชิ้นแต่ละชิ้นหนักประมาณ หกถึงแปด กรัมไส้ขนมหรือส่วนที่ใช้ราดหน้าขนมปังป้าใช้เป็นผงกวนไส้สำเร็จรูปของ
กรัม
Messy bake วิธีใช้เทผงกวนไส้สำเร็จรูป Messy bake ลงชามผสม จากนั้นใส่ของเหลวลงไปไม่ว่าจะเป็นน้ำ นมสดหรือนมข้นจืด แล้วก็คนให้เข้ากัน เขาจะมีวิธีการใช้อย่างละเอียดที่ด้านหลังซองนะคะ คนเสร็จแล้วพักทิ้งไว้สักครู่เขาจะค่อยๆข้นหนืดขึ้น Messy bake เขามีผงกวนไส้สำเร็จรูปมากมายหลากหลายรสให้เลือก มีเป็น สิบยี่สิบ รสเลยล่ะ ทำหลายๆสีวางเรียงโชว์หน้าร้านก็สวยดีนะคะ ไส้ส่วนนี้นำไปประยุกต์ใช้กับขนมปังแพไซส์มินิได้หลากหลาย เช่นนำขนมปังมาหั่นเป็นชิ้น ผัดขนมปังกับเนยจนกระทั่งเหลืองตามชอบ ตักไส้ขนมที่เตรียมไว้ราดลงไปด้านบน หรือจะนำขนมปังแพไซส์มินิมาเจาะขวานทำเป็นรูบีบไส้ลงไปจากนั้นนำไปนึ่งให้พอร้อน เมนูนี้ทั้งง่ายทั้งน่ากิน เมนูที่สามนำขนมปังมาหั่นเป็นชิ้น โรยน้ำตาลโดนัทที่ด้านบน นำขนมปังใส่ถ้วยจีบเบอร์สองหกหนึ่งหก ใช้หลอดดูดซอส ดูดไส้ขนมที่เตรียมไว้ปักลงไปด้านบนขนมปัง ไปลองทำตามดูนะคะ อร่อย